สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์ วันนี้แม่นายจะมาแบ่งปันสูตรสำหรับไล่แมลงสาบให้หายเกลี้ยงและปลอดภัยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้จะทำให้บ้านเราค่ะ มีกลิ่นที่หอมฟุ้งเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นสำลีก้อนนะคะ ใช้สำลีก้อนประมาณนี้เลยค่ะ หรือใครที่ไม่มีเป็นสำลีก้อนก็สามารถใช้เป็นสำลีแผ่น หรือจะเป็นฟองน้ำที่ตัดเป็นก้อนๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเตรียมเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แนะนำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มมีกลิ่นที่อยู่ได้หลายๆวันนะคะ หรือว่าเป็นสูตรแบบเข้มข้นเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะจะเป็นของคอมฟอร์ตนะคะ เป็นสูตรซากุระโรสซึ่งสูตรนี้นะคะเขาจะเคลมว่าอยู่ได้ประมาณ 30 วัน แต่สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะนำไปวางนะคะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ 15 วันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มาเทมาราดตรงสำลีให้ชุ่มๆเลยค่ะ ให้เยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ อย่าเติมเยอะเกินไปค่ะ แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คนน้ำยาให้ซึมเข้าในสำลีนะคะ สำหรับใครที่อยากวางบริเวณหลายๆจุดนะคะ ของมุมบ้านก็สามารถเพิ่มน้ำยาและสำลีเข้าไปได้เลยค่ะ สามารถตักแบ่งใส่ในถ้วยเล็กๆนะคะ หรือว่าฝาเล็กๆก็ได้ค่ะนำไปวางจุดต่างๆที่แมลงสาบเดินผ่านนะคะ หรือว่าตรงซอกตรงมุมนะคะ ใต้โต๊ะแมลงสาบจะชอบอยู่บริเวณนี้มากๆเลยค่ะ หรือจะใกล้ๆตรงถังขยะนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถวางไว้ในห้องได้เลยนะคะ ในห้องก็จะมีกลิ่นที่หอมและสามารถไล่แมลงสาบได้ด้วยค่ะ แต่สูตรนี้นะคะเขาจะอยู่ได้ประมาณ 7-14 วันนะคะ ให้สังเกตว่าตัวน้ำยาค่ะ เขามีความแห้งนะคะ หรือว่าสำลีเขาแห้งตัวลงนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ใหม่ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะปลอดภัยและมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์และแบ่งปันสูตรนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้เลยค่ะ และสูตรหน้าจะเป็นสูตรอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ